สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกับช่องน้อย Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป Q and A กันค่ะ ซึ่งมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะทำคลิป Q and A นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิป Q and A ค่ะ ซึ่งวันนี้เราคัดมาจำนวน สิบ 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 สิบห้า ข้อนั่นเองค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งคนถามเข้ามาว่าแนะนำตัวแบบนางสาวไทยหน่อย ถึงเราจะไม่ใช่นางสาวไทยนะคะ แต่เราก็สามารถแนะนำตัวแบบนางสาวไทยได้ค่ะ มาค่ะ เรามาแนะนำตัวกันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวน้อยสามอิน ชื่อเล่นชื่อน้อย ถึงหน้าตาจะไม่น่าทนุถนอม แต่ก็น่าเอ็นดูนะคะ <laughs> เป็นไง ได้ไหมเออน่าจะได้แหละ ขอให้ได้ <laughs> มาค่ะ มาเริ่มข้อที่สองกันเลยนะคะ ชื่อนี้ได้มายังไง เออชื่อน้อยนี่นะคะ ได้มายังไงคือ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ไปถามที่วัดว่าจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร แล้วพระเขาก็บอกว่าชื่อน้อยสิ น้อยนี่ดีนะ คุณแม่ก็เลยตั้งชื่อว่าน้อย ก็เลยชื่อว่าน้อยจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ ชื่อจริงกับชื่อเล่นก็คือชื่อเดียวกันเลยค่ะ มาค่ะ ข้อที่สามกันเลยนะคะ จบมาจากที่ไหนบ้าง เอ่อ ตอนเรียนอนุบาลนะคะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านป่าซางค่ะ ส่วนประถมนี่เรียนอยู่ที่เอ่อโรงเรียนบ้านสันทรายลาดสามัคคีนะคะ ส่วนมัธยมต้นนี่คือเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยไข่ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เรียนอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สาย <laughs> มาค่ะ ข้อที่สี่กันเลยค่ะ ใส่รองเท้าเบอร์อะไรเฮ้แบบนี้ก็ถาม ถามมาก็จะตอบให้นะคะ ใส่รองเท้าเบอร์ สามสิบแปด ค่ะ ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานของหญิงไทยนะคะ จะบอกให้ว่าเป็นหญิงไทย อืม มาค่ะ ข้อที่ห้านะคะ งานอดิเรกชอบทำอะไร เออชอบทำอะไรอะชอบนอนนอนกินกินมั้ง นอนนอนกินกินยังไง เออไปดูค่ะ มาดู อืมอืมอืมนอนแบบนั้นกินกินแบบนั้นหรอ ไม่ใช่นะคะ หล่อเล่น เอ่อ คืองานอดิเรกนะคะ ชอบแบบร้องเพลง อ่านนิยาย แล้วก็เต้นนะคะ อืมชอบเต้นมาก ไปปะไปดูสักคลิปหนึ่งมาเต้น มา มาดูสักคลิปหนึ่งค่ะ
Food. nine nine six, alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang
อ่ะ เป็นไง ชมคลิปจบไปแล้วใช่ไหม เธอ เป็นไง เลิศไหม เลิศ อืม เลิศนั่นแหละ งงปะว่าเป็นทรงผมทำไม คืออยากมีหลายๆทรงผมในคลิปคลิปเดียวค่ะ ทำไมไม่ได้หรอ ไม่ให้ก็จะเปลี่ยน มาค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อที่หกกันเลยนะคะ ข้อที่หกมีคนถามเข้ามาว่าอยากไปเที่ยวประเทศอะไร ส่วนตัวนี่คืออยากไปเที่ยวทุกประเทศเลยค่ะ ซึ่งอยากไปศึกษาว่าประเทศแต่ละประเทศนะคะ มีการดำรงชีวิตอยู่วัฒนธรรมของเขาเป็นยังไง แตกต่างจากประเทศไทยหรือเปล่า นั่นเอง อืม <laughs> มาค่ะ เรามาข้อที่ แปด <laughs> ข้อที่แปดนะคะ ถามเข้ามาว่าสเปคผู้ชายในฝันเป็นยังไง ข้อนี้แหละตอบมานาน สเปคผู้ชายในฝันก็คือแบบผู้ชายล่ำบึก ซิกแพค ซิกแพคหน้าท้อง ชอบมาก แล้วก็ชอบผู้ชายสูงยาวเขาดี สูงว่าเราแบบ อืม ซึ่งแบบคนตัวเล็กก็เลยชอบผู้ชายที่แบบสูงยาวเขาดี มาค่ะลำดับที่ข้อที่เก้ากันเลยนะคะ ข้อที่เก้าถามเข้ามาว่าทำไมถึงเลือกเรียนสายอาชีพ ทำไมถึงเลือกเรียนสายอาชีพนะคะ ส่วนตัวคิดว่าการเรียนสายสามัญนี่คือหนักมาก อืม แต่จริงๆแหละ เอ่อ ที่เราเลือกเรียนสายอาชีพนะคะ เพราะสายอาชีพนี่เน้นปฏิบัติเนาะ ไม่ใช่ปฏิบัติอย่างเดียวหรอก ทฤษฎีก็เรียน แต่มันจะเรียนแบบในทางแบบ เอ่อ ออกมาใช้ในชีวิตประจำวันเยอะกว่า อืม เราก็เลยเลือก เอ่อ ที่เราเลือกเรียนตอนนี้นะคะ คือสาขาการตลาดนะคะ ที่เลือกเรียนการตลาดนั่นก็คือแบบชอบพูด ชอบแบบ เอ่อ เป็นนายตัวเอง สามารถมาทำธุรกิจเองได้ เราก็เลยเลือกเรียนการตลาด มาค่ะ ต่อไปคือข้อที่สิบ ข้อที่สิบนะคะ ก็จะคล้ายๆข้อที่ เอ่อ เก้า ข้อที่เก้า นั่นเอง <laughs> พูดอะไรเนี่ย ข้อที่สิบนะคะ ตัวใหม่เป็นอะไร ก็คือ อยากเป็นนักธุรกิจนั่นเองค่ะ อยากเป็นนายตัวเอง แต่ที่จริงตอนความฝันในเด็กๆนี่คืออยากเป็นครูนะ เพราะแบบ เห็นคุณครูสอนใช่ไหม เราก็อยากแบบสอนด้วยอ่ะ <laughs> อยากว่าอุ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ ก็เลย อยากเป็นครู ซึ่งตอนนี้นี่คือความคิดที่จะเป็นครูนี่คือหายไปเลย หายไปพริบตา ก็ ตอนนี้มีอยู่ในหัวก็คืออยากเป็นนักธุรกิจ มาค่ะ มาข้อที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบเอ็ดนี่คือเป็นข้อที่แบบแทงใจเรามาก คือ มีคนถามเข้ามาว่าน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ คือแบบรู้แล้วไปทำอะไรได้ อืม นั่นแหละ แต่เราก็จะตอบให้นะคะ ถามเข้ามาแล้วก็ตอนนี้หนัก สี่สิบห้า หนักมาก สี่สิบห้า ส่วนสูงนะคะ คือสูงมาก สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง มั้ง อืม ไม่ได้วัดนานละ <laughs> เสียงไอแม่เข้า <laughs> แบบนี้แหละ ชอบแบบ อืม อยากมีส่วนร่วมในคลิปนะคะ มาข้อที่สิบสอง เอ่อ ไอดอลนะคะ คือแบบ ไอดอลนี่คือ ไม่มีตายตัว คือแบบ เห็นแบบคนที่แบบ ประสบความสำเร็จแล้วก็เห็นเป็นไอดอลหมดเลยนะคะ เพราะเราแบบมีความคิดว่าทำไมเขาถึงทำความสำเร็จได้ เราก็อยากจะถึงแบบจุดที่ มีความสำเร็จ มีอะไรทุกอย่างที่ดี เราเห็นแล้วก็คิดว่าเป็นไอดอลเราหมดนั่นแหละค่ะ อืม พูดอะไรเนี่ย เฮ้ย มาค่ะ ข้อที่สิบสาม ข้อที่สิบสามนะคะถามมาว่า คิดว่าเพื่อนแต่ละคนมีนิสัยแตกต่างกันอย่างไร เพื่อนแต่ละคนนะคะ คือนิสัยแตกต่างกันมาก บางคนนะคะ คือแบบ เอ่อ ชอบเล่า ชอบคุย แต่บางคนนี่คือเงียบมากเลยนะ อืม แต่บางคนนี่คือแบบเฮฮาเฮฮาแบบสุดโลก สุดโลก แบบติงตองก็มี ซึ่งแต่ละคนก็จะมีบุคลิกที่แตกต่างกันทำไมถึงเป็นเพื่อนกันได้ นั่นก็คือแบบ มีแรงดึงดูดกันมั้งก็เลยคบกันได้ก็ไม่รู้สิ <laughs> มาค่ะ มาข้อที่สิบสี่ชอบกินอะไร คือส่วนตัวนี่คือกินแบบกินได้ทุกอย่างเลย แต่ไม่กินผัก ผักจะเลือกกินบางชนิด อืม แต่ก็มีส่วนน้อยแหละที่กิน ชอบกินอะไรนั่นก็คือ ชอบกินส้มตำชอบกินข้าวซอยข้าวซอย หรือก๋วยเตี๋ยวที่ทุกคนเข้าใจนั่นเอง <laughs> มาค่ะ ข้อที่สิบห้าข้อสุดท้ายแล้วนะคะ มีคนทักมาว่า ชอบวง เคป๊อปวงอะไร คือชอบหลายวงมาก บางวงก็ไม่รู้จักแต่ก็ชอบ เพราะผู้ชายหน้าตาดี แต่ที่ชอบนะคะ ก็จะมีเอ่อ Blackpink in your area <laughs> ร้องถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ชอบวง ก็อตเซเว่น วง ก็อตเซเว่น ตอนนี้นี่คือเขายุบแล้ว แต่ก็ชอบ สามารถติดตามผลงานเก่าๆเขาได้ อืม เป็นต้น <laughs> นั่นเองค่ะ จำได้แค่นี้แหละ อ่ะ จบไปแล้วกับคำถาม คิว แอนด์ เอ สิบห้า ข้อของเรานะคะ เป็นไงเข้าใจไหม ไม่เข้าใจก็ขอให้เข้าใจหน่อยค่ะ คือไม่ไหวแล้วตอนนี้ ขอโทษด้วยนะคะที่แบบมีเสียงแบบสุดน้ำมูก คือตอนนี้คือไม่สบายนิดหน่อยค่ะ เป็นหวัด ก็อยากจะมาอัดคลิปให้ทุกคนแบบ ดู ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สามารถติดตามได้ที่นี่ อุ้ยลืมลืมเลย สามารถติดตามได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ